ข้อนี้นะครับบอกว่าเมื่อปล่อยวัตถุให้ตกลงมาจากความสูงหนึ่งของของบนโลกนะ จะใช้เวลาตกถึงพื้นหนึ่งวินาทีแต่ถ้านำไปปล่อยบนดาวเคราะห์ A จากระดับความสูงเท่าเดิมจะใช้เวลาตกถึงพื้นห้าวินาที เนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันช้ากว่าถูกไหมห้าวินาทีเนี่ยมันช้ากว่าแสดงว่า ความเร่งของมันเนี่ยจะต้องน้อยกว่านะครับ ถ้าดาวเคราะห์ A เนี่ยมีรัศมีเป็นสิบเท่าของโลกแล้วดาวเคราะห์ A เนี่ยมีมวลเป็นกี่เท่าของโลก โอ้ข้อนี้โจทย์ดีมากๆเลยนะครับมีการพลิกแพลงเอาการเคลื่อนที่มาผสมกับไอความเร่งโน้มถ่วงตัวตัว จี เอ็ม เอ็ม ส่วน R กำลังสองเนี่ยใช่ไหมครับโอเคเนาะนะครับเราลองวาดรูปดูก่อนแล้วกันเนาะอ่ะตัวนี้เป็นโลกจึ้งอย่างนี้ แล้วเราก็ปล่อยวัตถุ ใช่ไหมที่ความสูงจากโลกนะครับสมมติความสูงตรงนี้มันเท่ากับ h นะครับเขาบอกว่าจะใช้เวลาตกถึงพื้นเนี่ยหนึ่งวินาที แต่ถ้าเกิดมีอีกดาวเคราะห์หนึ่งเนาะที่มีรัศมีเป็นสิบเท่าของโลกเลยแต่พี่วาดสิบเท่าไม่ได้หรอกพี่ก็วาดให้มันใหญ่กว่าแค่นี้แล้วกัน เราก็ไปปล่อยวัตถุที่ความสูงจากพื้นตรงนี้มันเท่ากับ h เหมือนกัน นะครับเขาถามบอกบอกว่าเฮ้ยดาวเคราะห์ A เนี่ยนะครับมีมวลเป็นกี่เท่าของโลก มีมวลเป็นกี่เท่าของโลกสมมติว่า M ของเนี้ยเป็น M E Earth นะแล้วนี่ก็เป็น M A เพราะว่าเป็นดาวเคราะห์ A นะครับ เราจะทำยังไงดีล่ะเราลองใช้สมการการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงก่อนละกันนะครับในโลกเนี่ยนะครับโลกของโลกนะสมมติว่าเรามี u เท่ากับศูนย์ ใช่ไหม a ของเราเนี่ยมันเท่ากับ g ถูกไหมครับ g t อ่ะมันเท่ากับหนึ่ง เราต้องการหาอะไร เราเราเราเหลือแค่ s ใช่ไหมหรือไม่เราก็เหลือแค่แค่ v เราหา s ดีกว่าเนอะ s ในที่นี้ก็เท่ากับ h นะครับเราจะได้สมการก็คือ s เท่ากับ ut บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง h จะเท่ากับศูนย์เนาะ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ g เนาะติด g ไว้นะครับเราก็ t กำลังสองก็คือหนึ่ง เราก็ได้ h มันเท่ากับ g ส่วนสอง h จะเท่ากับ g ส่วนสองคราวนี้บนดาวเคราะห์ A บ้างนะนะครับ u อ่ะมันเท่ากับศูนย์ A อ่ะเราไม่รู้สมมติว่ามันเป็น A เป็นเป็น g prime แล้วกัน g prime t อ่ะมันเท่ากับห้า ถูกไหมเขาบอกว่าใช้เวลาตกถึงพื้นคือห้า แล้วก็ S ของมันน่ะจะเท่ากับ H เอ่อ G ส่วนสอง G ส่วนสอง G ส่วนสอง มาเพราะ H H มันเท่ากับ G ส่วนสองไปแล้ว เราก็ได้สมการเดิมนะครับ S เท่ากับ ut บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง G ส่วนสองจะเท่ากับศูนย์บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ G prime เราก็คูณกับห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ เราจะได้ออกมาว่าเออสองตัดสองใช่ไหมเราจะได้ออกมาว่า G เนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ G prime เห็นไหมคือเอ่อความเร่งโน้มถ่วงบนโลกเนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบห้า เท่าของความเร่งโน้มถ่วงบนดาวตัว A โอเค คราวนี้ เรารู้นะครับว่า F หรือ เอฟ จี อะเนาะมันจะเท่ากับ G M ใหญ่ M เล็กส่วนด้วย R กำลังสอง แต่ เอฟ จี ของมันก็คือ M คูณกับ G ถูกไหมนะครับ M คูณกับ G ก็คือ G M ใหญ่ M เล็กส่วนด้วย R กำลังสอง M ก็ตัด M เพราะฉะนั้นความเร่งโน้มถ่วงเนี่ยมันจะเท่ากับ G M ใหญ่ส่วนด้วย R กำลังสอง M ใหญ่เนี่ยก็คือมวลของดาวนะครับ M ใหญ่คือมวลของดาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเอ่อ G หารด้วย G prime เราเอา G มาหารด้วย G prime นะนะครับ G หารด้วย G prime มันจะเท่ากับ G M E ส่วนด้วย R ของโลก กำลังสอง เราก็หารด้วย G M A หารด้วย R ของ A กำลังสอง G ก็ตัด G ตึงตึงใช่ไหมครับ เราลองแทนค่า อาร์ เอ นะ อาร์ เอ ก็บอกเป็น สิบ เท่าของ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  อาร์ อี ก็คือ สิบ คูณกับ อาร์ อี เนาะแล้วก็ยกกำลังสอง หารด้วย อาร์ อี ยกกำลังสอง ส่วนมวลน่ะมันมี เอ็ม อี เนาะนะครับ เอ็ม อี ส่วนด้วย เอ็ม เอ แต่ว่าทางซ้ายเนี่ย G หารด้วย G prime จากสมการนี้นะ G หารด้วย G prime มันเท่ากับ ยี่สิบห้า ใช่ไหม G หารด้วย G prime เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ตัด ตัดไปได้ละอ่าเราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เอ็ม อี หารด้วย เอ็ม เอ เท่ากับ ยี่สิบห้า ตรงนี้ถูกไหม นะครับ พี่ขอมาต่อตรงนี้นะ สีแดงมาต่อตรงนี้นะ เออก็จะได้อะไรล่ะ เขาต้องการหาว่าดาวเคราะห์ A มีมวลเป็นกี่เท่าของโลก เพราะฉะนั้นของโลกอ่ะมันจะต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ย้ายข้างเลยนะ ก็คือ เอ็ม เอ หารด้วย เอ็ม อี เนาะ นะครับ ย้ายข้างไปเท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ มันจะเท่ากับ สี่ เท่า มันจะเท่ากับ สี่ เท่าเนาะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบว่า สี่ เท่านะครับ โอเค อ่ะ ไปดูข้อต่อไปกันครับ